สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียเด้อ วันนี้มาแบบว่า <laughs> วันนี้มาตอน 5 ทุ่มทุกคนมาตอน 5 ทุ่มนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนมา จะเป็นอาทิตย์แล้วนะ วันนี้มาไลฟ์สดตอนกลางคืนทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียเด้อ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอาบน้ำเสร็จแล้ว ชุดนอนไม่ได้นอนนะ อาบน้ำเสร็จแล้วชุดนอน ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ ก็เลยมา นี่แหละ นี่แหละ ก็เลยมาไลฟ์ก่อนสักนิดสักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งคนดูจ้านะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดี สวัสดีพี่เนธาน How are you? How are you? Are you on alone? Yeah, today <laughs> I'm alone นะ Today alone สวัสดีพี่ภูชิตะวันจ้า สวัสดีจ้านะคะ มา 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 อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ จำได้นะคะ จำพี่เนธานได้ จำพี่ภูชิตะวันได้ สบายดีกันไหมเอ่ย ทั้งสองท่านเลยนะคะ สบายดีกันไหม ทางนี้สบายดีเด้อนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนมาประมาณจะเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยนึกอารมณ์ดีนะ เออ อาบน้ำอาบท่าเสร็จนะคะ ก็เลยรีบรีบมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งทุกคนจ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดจากสโลวาเกียตอนนี้5ทุ่มแล้วนะสโลวาเกีย5ทุ่ม ที่นี่เขาปรับเวลาช้าลงกว่าเดิมนะคะ1ชั่วโมงทุกคนค่ะ ปกติไทยกับสโลนะคะ สโลวาเกียจะห่างประมาณ5ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เวลาช้าลงอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น6ชั่วโมงนะคะ ที่ไทยน่าจะฮอดเช้าไป ที่ไทยเช้าหรือยังเอ่ย What time is it Thailand? What time is it Thailand, everyone? หืมมาเด้อ ตี 5แล้วเหรอ ตี 5เห็นไหมตี 5แล้ว จะเช้าแล้วเนาะจะเช้าแล้ว <laughs> พี่ภูตะวันยังไม่นอนเหรอ ยังไม่นอนหรือว่าตื่นนอนแล้ว ถ้าว่าตื่นนอนนี่คือตื่นแต่เช้าแท้อ้ายนะคะ ทางพี่ว่าทันได้นอนอยู่ ทางพี่เพิ่ง5ทุ่มนะคะ พี่เนธาน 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 why you still awake นะ Why you still awake นะ นอนอยู่ นอนอยู่ โอเคจ้า โอเคจ้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียนะคะ เหมือนพรุ่งนี้อะเหรอ พรุ่งนี้ที่นี่อะน่าจะเป็นเหมือนเทศกาล เออ มันจะเป็นเหมือนเทศกาลฮาโลวีนเหรอทุกคน มันจะเป็นเหมือนเทศกาลฮาโลวีนนะ น่าจะมาถึงแล้ว แต่ฉันไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าเห็นคุณย่าซื้อเทียนซื้อนั่นซื้อนี่จะเตรียมไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสานนะคะ ทุกคนค่ะ รอดูนะคะว่าวันไหน ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ถามเขาเลย ใกล้ช่วงเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะคะ อ๋อ 10 p.m. in UK นะคะ <laughs> It's okay นะ It's okay นะพี่เนธานนะคะ It's okay นะคะ I think I go to sleep time อะไรนะ midnight เหรอ เออ midnight นะ midnight time <laughs> About 1 hour I will go to sleep soon นะ พี่เนทันนะ <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไงพี่เนทัน หนูพอที่จะ speak English พอที่จะ speak English ได้ไหม <laughs> พอที่จะรับหนูเป็นลูกศิษย์ได้ไหม สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคนค่ะนะคะ You English is good. <laughs> Thank you นะ Thank you พี่เนทันนะ <laughs> เออ Thank you Thank you นะ Can you teach me นะ Can you teach me speak English นะ พี่เนทัน ตอนนี้กำลังอบผ้าอยู่นะทุกคน กำลังอบผ้าอยู่ อบแห้งนะคะ กำลังอบผ้าแบบแห้งอยู่นะคะ เสียงดังก้อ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 ง เสียงดังอยู่ ไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนนานเนาะ ทุกคนแบบว่าทุกคนก็คงจะนอนแล้วแหละช่วงนี้นะคะ โอ้ เออ ก็เป็นช่วงนอนแหละเนาะ ตี 4 ตี 5 ก็เป็นช่วงคน ช่วงนอนช่วงตื่นด้วยอะนะ I'm no good to be teacher. I have no passion. <laughs> No. I think you so good speak English. <laughs> เออ เออ I think you so good speak English นะ สวัสดีพี่วิไลจ้า สวัสดีพี่วิไลบุญลือนะคะ สวัสดีจ้าเด้อนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย สวัสดี สวัสดีพี่เปียก พี่เปียกรถส้มจ๋า จำผมได้เปล่า จำไม่ได้ เพราะว่า account ใหม่ ชื่อใหม่ ชื่อ account ใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีทุกช่องนะคะ สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาพูดคุยทักทายกัน น่ะ คุณเปียกรถส้ม จำผมได้เปล่า มาบอกมาเป็นใครก่อน <laughs> แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนมาแค่ 4-5 วัน เออ อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งทุกคน เออ นะคะ เหมือนมานั่งพูดคนเดียวนะเนี่ย <laughs> พี่วิไล เหมือนฉันมานั่งพูดคนเดียวนะ ค่อยไปนอน โอเค โอเค ไปนอนเด้อ โนลำสำ โนลำสำดีครับ เอ๊ะ โนลำสำ เดี๋ยวก่อน คิดก่อน มันแปลว่าหยังวะ God bless you. Thank you, thank you. God bless you too นะ Thank you. Good night นะ พี่เนธันนะ Good night นะคะ สมบูรณ์ อ๋อ พี่สมบูรณ์ พึ่งฤทธิ์ไง โอ้ ถ้าบอกชื่อจำได้เลยพี่สมบูรณ์ อันนี้เปลี่ยนชื่อ account ใหม่ใช่ไหมนะคะ จำได้ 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 สวัสดีค่ะ คุณเปียกรถส้มนะคะ <laughs> สวัสดีคุณสมบูรณ์ ไม่นอนกันเหรอคะ พี่เปียกกับพี่วิไล ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งน้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้านะคะ สวัสดีพี่วิไลจากพี่เปียกจ้านะคะ ไม่ได้ไลฟ์มาเกือบอาทิตย์หนึ่ง พอมาไลฟ์อีกทีก็คือคนหายหมดเลยอะ หายเบิดเลยนะคะ กำลังไล่ โอเค ไล่ลบ อีกเครื่องหนึ่งนะ อีกเครื่องหนึ่งก็คือน้อง เอาไว้ให้น้องดูทีวี เอ้ย ดูยูทูบอะนะ ทีนี้มือน้องนางก็จะไปกดโดนนั่นโดนนี่นะคะทุกคน เรื่อยเปื่อยนะคะ เออ มานั่งลบก่อน เดี๋ยวเมมจะเต็มแล้วมันจะยากกับเราอีกนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เมมเต็มเฮายากนำเฮาอีกนะคะทุกคนจ๋า อันนี้เครื่องสำรองนะคะ พี่สมบูรณ์ ตื่นไปทำงานเหรอคะ พี่สมบูรณ์คะ เข้างานเช้าบ่ เข้างานเช้าไหมคะ พี่วิไลด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหนูก็จะลงแล้วแหละนะคะ เพราะว่าไม่ค่อย คนดูไม่เยอะไง แต่ว่าก็จะนั่งไปเรื่อยๆก่อนแหละ ถึงครึ่งชั่วโมงก็แหละนะคะ นั่งทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆ เออ นั่งอยู่ผู้เดียวนี่แหละทุกคนจ๋า <laughs> นั่งอยู่ผู้เดียวก่อนจักหน่อยเด้อนะ อันนี้ก็อาบน้ำแล้วนะทุกคน อาบน้ำ อาบน้ำใส่ชุดนอน สระผมเรียบร้อยนะ ไม่ได้สระผมมากี่วันแล้วนี่ เออ หลายมื้ออยู่ทุกคน บ่ได้สระผมมาหลายมื้อแล้วนะคะ ก็เลย นี่แหละ นี่แหละ พอมาได้อาบน้ำมันสดชื่น มันก็ไม่ง่วงนอน ก็เลยได้มานั่งไลฟ์นะคะ เออ เปล่าครับ ตื่นปกติตี 4 ตี 5 ประจำ โอเคจ้า โอเคจ้า นะคะ เออ ช่วงเช้าๆ ถ้าหนูอยู่ไทยตี 4 ตี 5 กำลังนอนอร่อยเลยพี่เปียก <laughs> นอนอร่อยเลย หนูชอบนอนหลับๆ ช่วงเช้านะ ไม่รู้เป็นไรนะ ตี 4 ตี 5 6 7 โมงเนาะ เป็นเวลาที่แบบนอนแซ่บนอนนัว บัดนี้พอถึงเวลาที่แบบ หยังเกาะ สิไปเฮ็ดงานเนาะ ก็สิเป็นแบบนั้นล่ะ ตื่นมาก็เป็นทรงลองเซ็งแลงซั้นนะ เออ เป็นขี้คร้านไปซั้น <laughs> กว่าจะตื่นจากที่นอน กว่าจะมาอาบน้ำ เออ แต่งตัวไปทำงาน นั่งวินนะคะ บางทีก็นั่งวินออกไปจากปากซอยอะ มันก็ประมาณครึ่งทางนะ จะว่าไกลก็ไม่ไกล จะว่าใกล้ก็ไม่ใกล้นะคะ เออ สวัสดีพี่โบจ้านะคะ พี่โบใช่ไหม นอนกี่โมงคะ เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนก็จะไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่โบจ๋านะคะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกียนะ วันนี้ก็จะมาแบบว่า สภาพเด้อ สภาพชุดนอนกับอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน <laughs> ฝากดูคลิปที่ลงล่าสุดนะคะ ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ ฝากเบิ่งนำเด้อ คลิปหาเห็ดทุกคนจ๋า เปิดช่องใหม่ได้ 7 เดือน 7 เดือนจะเข้า 8 เดือนแล้วนะคะ ฝากไปดูคลิปใหม่ด้วย ที่นั่น 5 ทุ่มกว่า แม่น เห็นนาฬิกาใช่ไหม นี่เห็นไหม นาฬิกา เออ นะคะ <laughs> เห็นนาฬิกา 5 ทุ่ม 23 นาทีแล้วพี่เปี๊ยก 5 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงคืนนะ เราก็จะเข้าไปนอนแล้วนะคะทุกคน ออกมาจากห้องน้ำตกใจ ป๊าด ฉันมาไลฟ์อะไร 5 ทุ่ม ตกใจเจ้าของ ทุกคนจ๋า ฉันคิดว่าฉันออกมาไลฟ์ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไง ที่ไหนได้ดูนาฬิกาอีกที ป๊าด 5 ทุ่มแล้ว <laughs> สมพอคุณผู้ชายเขาไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่าวันนี้ฉันอาบน้ำนาน สมพอนางทำหน้าบูดๆ หน่อยนึงแหละ เออ สัญญาณ Wi-Fi มันก็ไม่ค่อยดีอะทุกคน นอนได้แล้วครับ ดึกแล้วจ้าค่ะ กำลังจะไปแล้วแหละอ้าย กำลังจะไปแล้วแหละเนี่ย เดี๋ยวนอน เดี๋ยวนอนว่าซั่น เดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวนั่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆ นะทุกคน เพิ่งจะ 19 นาทีนะ 19 นาทีเองตอนนี้ พรุ่งนี้ก็วันหยุดนะ ก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวไปหาทำคลิปลงทุกคนค่ะ ทำนั่นทำนี่ลง ทำนั่นทำนี่ลงเรื่อยๆ นะคะ <laughs> พี่เปียกไปนอนเด้อ พี่เปียกไปนอนก่อนหนูเลยเด้อ ไปนอน ไปนอนเด้อ ผมเพิ่งตื่น เผื่อว่าแบบว่าง่วงนะจั่งซี้นะ เออ ตื่นมาเข้าห้องน้ำ ตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ง่วงนะคะ ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ว่าบ่อยากนอน ว่าบ่อยากนอน ไปซื้ออันชามัทฉะร้อน ไปซื้อชามัทฉะร้อนน่ะ ตั้งแต่อิหยังเกาะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วนะ ซื้อชามัทฉะร้อนตั้งแต่ 2 ทุ่ม บารมีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์จากที่ไหนครับนะคะ ไลฟ์จากประเทศสโลวาเกียเด้อนะคะ ฝากกดไลค์ พี่อำนาจน่าจะมาใหม่แน่เลยใช่ไหม ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไลฟ์จากประเทศสโลวาเกีย ไลฟ์จากประเทศสโลวาเกียทุกคนจ๋า สโลวาเกียตอนนี้มัน 5 ทุ่มแล้วนะ มี 18 นาที ที่ไทยก็ตี 5 เออ ตี 5 นะคะ พี่เปียกบอกเมื่อกี้ตี 5 เป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อ นำเด้อ นำเด้อนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปให้น้องนำเด้อนะคะ <laughs> โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับผม ขออนุญาตลงก่อนนะทุกคนจ๋า นะ เดี๋ยวไปนอนกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวไปก่อนเด้อ ไปนอนแล้วนะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปดูคลิปแล้วก็เข้าไปไลฟ์ด้วยนะคะ ติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย